เอาละฮะกราบสวัสดีครับอันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะ แล้วก็นะฮะมาจากต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าต้องทำภารกิจต่างๆนะ ก็คือเราต้องทำต่อสู้ 150 ครั้งครับ แล้วก็อีเวนต์แบบ ออฟไลน์อีกก็คือไม่ใช่ออฟไลน์ดิก็คือไม่ได้เล่นกับคนอื่นอะเล่นคนเดียว1,000 ครั้ง แล้วก็ดันกิล6 ครั้งนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มา นี่ฮะ ตั๋วเคลียร์อีเวนต์เนี่ยแหละ special ทั้งหมดเนี่ย ปึ๊บหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ 5 ดาว แต่ก็มันไม่ใช่ตั๋วที่ว่าเราจะเอาไปเลือกนะ เอ้ยไม่ใช่ตั๋วที่ว่าเราจะเลือกได้เลยนะฮะ เราต้องไปสุ่มอีกทีหนึ่ง ไหนวะ นี่ครับ เลือก 10 ได้ 1 ครับ ก็สำหรับมือใหม่ หรือว่าใครที่ไม่รู้จะเลือกตัวไหนตัวไหนดีนะ สำหรับผู้เล่นเก่าผมก็ไม่แนะนำอะไรมากนะ ก็เลือกตัวที่ว่าเราไม่มีก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผมแนะนำให้เลือกตัวที่ว่ามีประโยชน์และแรงนะครับ มีประโยชน์และแรงนะฮะ มีประโยชน์และแรงสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผมจะเลือก2ตัวนี้ก่อนเลยปึ๊บปึ๊บนะครับ เลือกเป็นตัวนี้มันแรง เอาไปกดอะไรเนี่ย แม่กดแช่ก็ไม่ได้ ชิบะไคเอ็น ตัวนี้ก็ดี 2 ตัวนี้ก็แรงครับ มินินัท PVP ครับ ตัวนี้ซังดูก็ควรเลือกเหมือนกัน เนี่ยเทศกาลช็อกโกแลตทั้ง 3 ตัวครับ น่าเลือกมาก อิโนเวะ สำหรับโหมด PVP ครับ หรือว่าโหมดต่อสู้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว drop 3ครับ น้ำหอมเล็ก น้ำหอมใหญ่หยาดน้ำครับ drop อัน โอ้โห ใจคอมันก็ไวเหลือเกินนะ กดไม่ได้เลยไวมากครับ เมาส์ไวเมาส์ไวอิคาคุนะฮะ เป็นตัว drop 3เหมือนกัน อันนี้ drop 2นะฮะ แล้วก็บวกหยาดน้ำ หยาดน้ำ10 ขวด อันนี้ก็หยาดน้ำ10 ขวดสำหรับซาซากิเบะ อันนี้ drop น้ำหอมบวก10เลย นะฮะ ป้าเป็นตัวแรง อิจิโกะเป็นตัวเล่นสะดวก ตัวนี้เป็นตัวเหมือนจะ drop 3ด้วยเปล่าวะ นี่ตัวนี้ drop 3เนี่ย ตัวนี้ drop น้ำหอมเล็กบวก10ตัวนี้ drop น้ำหอมใหญ่นะฮะ ก็ตัวผู้เล่น ใหม่นะ ผู้เล่นใหม่ก็เลือก2อย่างครับ เลือกตัวแรงกับตัว drop น้ำหอมนั่นแหละ เพราะตัว drop น้ำหอมมันมีประโยชน์นะ ผู้เล่นแบบใหม่จริงๆนะ เป็นผมถ้าผมเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆ ผมจะเลือกตัวประมาณนี้ ปึ๊บ เพราะว่าเราต้องเอาตัวพวกนี้ ไปใช้ใน การ อัพการอะไรต่างๆอ่ะ เนี่ย ขาดตัวพวกนี้ไปก็ลำบากนะครับเพราะว่าการจะเก็บน้ำหอมเก็บอะไรมันลำบากมากมันไม่ค่อยมีนะฮะ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวมีประโยชน์นะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมจะเลือกเป็นแบบเน้นใช้งานเลย2ตัวนี้ครับเน้นใช้งานอุนครับนี่ครับ อิโนเอะก็น่าเลือกนะ2ตัวนี้ยูมิจิกะตัวพันปี มินินัท โตชิโร่ก็ได้ครับอิโนเอะก็ดีครับ อิจิโกะดาบคู่ครับ เอาไว้ทีหลังปะ แม่ อยากได้ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นตัว drop ไง โอเคผมก็จะเอาประมาณนี้แหละ อุ่นแดงแรงฤทธิ์ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวไหนนะ
ゼロ番隊第4艦
เฮ้ยเซนจูมารุอ่ะ
北方新州大折紙シュタラ千住丸。
ตัวสุดท้ายเลยโอเค drop 3ครับตัวนี้ น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่หยัดน้ำแล้วก็ไม่ติดสถานะอะไรเลย 100% ครับก็ถือว่าโอเคได้อยู่แต่ใจจริงอยากได้อิชินมากกว่านะอิชินส้มอ่ะ โอเคกับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละสำหรับใครที่ไม่รู้จะเลือกตัวไหนก็ถามมาได้นะครับเดี๋ยวก็ จริงๆตัวในตู้มันมีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่หรอกนะมันมีแค่นิดเดียวนะก็เลือกตัวที่เราอยากได้ไปเลยก็ได้ครับง่ายๆนะแต่ถ้าเป็น ID เก่าผมจะเลือกตัวที่ว่ายังไม่ได้ทำเพชรเพราะว่าเพชรหายากมาก สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละครับลาไปก่อนสวัสดีครับ